โอเคครับสำหรับ สาวกบังแวทั้งหลายครับผมสวัสดีครับ มาเรามาดู ขั้นตอนที่2ในการ ตัดเชือก ทำเป็นสายหน้าของ คลืนไก่นะครับ เรากะประมาณนะฮะโดยประมาณ คืบ หนึ่งก็พอนะครับ ก็ แต่เดี๋ยวเราจะม้วน พันเกลียวกันอย่างนี้ก็ใช้ประมาณนิ้วครึ่ง โดยประมาณนะฮะประมาณนิ้วครึ่ง ประมาณนี้ฮะ ทำเองใช้เองครับไม่ต้องพิถีพิถันมากมายนะครับผม เรามาดูวิธีการตัดนะครับโดยการใช้ธูปก็ได้เทียนก็ได้ของผมไม่มีอะไรเลยมีแค่ธูปยุง ก็เอาธูปยุงนี่แหละครับตัด โดยที่เราวัดหมายเรียบร้อยว่าจะเอาประมาณไหนยาวขนาดไหน เราก็ ตั้งที่ขอบที่เราตัดที่เราต้องการนะฮะ เรียบร้อย การที่ตัดกับ ไฟอย่างนี้มันดีครับหัวมันจะไม่แตกครับ หัวนี้มันจะไม่แตกมันจะไม่แตกพ่านบานเหมือนแบบ อันนี้ฮะอันนี้จะแตกพ่านอย่างนี้ถ้าว่าเราตัดกับมีดนะครับ ถ้าเราใช้ไฟจี้อย่างนี้ครับมันจะ แน่นไปเลยครับมันจะ ติดกัน มันจะไม่ทำให้ปลายเชือกแตกเวลาเราทำเราจะทำง่ายได้ง่ายครับ ก็อันนี้ ตัดประมาณ30อันนะ30เส้น เพราะว่าจะทำคลืนทางครับ คลืนทางสำหรับต่อไก่ตัวเมีย สำหรับต่อไก่ตัวเมียก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูของ ตัวเมียแล้วนะครับผม เอ็นนี้เราเชือกนี้ครับเราจะไม่ย้อมกับ เปลือกไม้อะไรทั้งนั้นนะเราจะใช้การ ลมควันตากควันไฟ จากไม้ฟืนนี่ครับผม เอาลืมแกะ อันนี้เราเริ่มตากแล้วประมาณนึงครับมันก็เริ่มเทาๆแล้วแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม เราใช้ควันไฟเป็น ในการลมให้มันกลมกลืน กับพื้นดินนะครับมันก็จะออกประมาณสีเทาๆประมาณดำๆเทาๆประมาณนั้นเลยครับ ค้ำๆ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมแค่ตัด เชือกปลาย ต่อสายเอ็นของคลืนไก่ครับผม ผมเองจำไม่ได้นะว่าผมซื้อเอ็นไอเชือกขาวเนี่ยเบอร์อะไรนะครับผมก็ สำหรับท่านผู้ชมหรือพี่น้องที่ว่าอยากจะทำครืนก็ให้กะเอาแล้วกันครับบอกว่า พอประมาณแค่ไหนอย่าเล็กเกินไป อย่าใหญ่เกินไปเอาพอดีพอดี สำหรับไก่ครับผม ถ้าเล็กอาจจะขาดนะครับนานๆไปมันจะขาดมันจะผุอาจจะเป็นส่วนนะครับ เล็กเกินไปมันก็ อันตราย มันอาจจะขาดได้หรือไม่ก็อาจจะเป็น แผลนิดนึงก็ไม่สามารถที่ว่าจะมีความ ทน ในสำหรับเวลาไก่ติดนะครับ ก็พอประมาณนะครับผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อเบอร์อะไรนะครับผม ก็ ลองไปหาดูแล้วก็เอามา ที่ร้านแล้วก็เอามามันเป็นม้วนขดยาวอย่างนี้แล้วก็จับมาดูว่าเราบิดดูว่าพอประมาณครับ เราบิดดูเราม้วนดูว่ามันพอประมาณกับ ใช้ได้ไหมกับไก่เล็กเกินไปไหมใหญ่เกินไปไหมนี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็กะด้วยสายตาครับไม่ต้องอะไรมากมาย งบน้อยๆไม่ต้องเปลืองครับเส้นหนึ่งก็ประมาณ10 บาท15 บาทครับ ถ้าว่าเล่นสาย PE ก็ ราคามันก็ เม็ดหนึ่งก็10 บาทนะครับ ก็หลาย10 บาทนะ แต่ว่าใครที่ทำสวยๆอยากเป็นของดี เก็บนานๆไม่ใช่เก็บแบบ ชมโชว์สวยๆก็ PE ก็ได้ครับ ก็ต้องดูว่าขนาด ไหนว่าใช้ได้เอามาทบ2เส้นแล้วมันจะได้ สวยครับ สำหรับการใช้งาน จริงๆ เดี๋ยวไอ้นี้เราจะรวบ เป็น ช่อเดียว แล้วเราจะไปลมควัน สัก1 อาทิตย์ครับ ลมควันพร้อมกับเอ็น ทีเดียวเลยครับผมรวมทั้งเอ็นทั้งไอ้นี้ด้วย เรามาต่ออะไรเรียบร้อยแล้วก็ลมควันตั้งไปเลยครับผม ถ้าว่าสายด่วนก็ต้ม กับ สี ที่เขาเล่นกันนะผมไม่เล่นผมไม่ต้มกับสี ผมใช้เปลือกไม้ ชนิดหนึ่งที่ว่าต้นมันจะคล้ายๆต้นหูกวาง แต่ไม่ใช่ต้นหูกวางแต่ใบใหญ่เหมือนต้นหูกวางลักษณะขึ้นก็ต้นเหมือนกับต้นหูกวาง บ้านเราก็เรียกไม้ต้นโอน ลอกเปลือกมันเลยฮะ เอามาทุบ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 แล้วแช่น้ำ แช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งในภาชนะที่เราจะต้มนะฮะ แล้วก็ พอรุ่งเช้าก็ทำการต้มเลย ต้มก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆจนกว่ามั่นใจว่าสีติดเอ็น ติดเชือก หลังจากนั้นก็ไม่ต้องยกปล่อยให้มันเย็นอยู่ตรงนั้นแหละครับ ตั้งไว้ตรงนั้นเลยครับแช่ในน้ำนั่นแหละไม่ต้องยก ให้มันรอมันเย็นเองเลยครับผม ข้อระวังในการต้มเอ็นนะครับถ้าเราซื้อเอ็นมาม้วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้งเอ็นไม่ดีเอ็นมันจะย่นนะครับ เอ็นมันจะเป็นทรง ลอยโดนเบียดกันแล้วก็มันจะ คล้ายๆว่า จะอยู่ทรงไหนที่เบียดกันพอต้มนานๆมันก็จะออกมาทรงนั้นนะครับ วิธีแก้ของมันก็คือครับ คลายเชือกเอ็นให้หมด และก็ไปผูกกับ ต้นไม้ต้นหนึ่ง กับเสาก็ได้ครับสักปลายมันแล้วก็ดึงให้สุดแล้วก็ดึงให้ตึงที่สุดนะครับเอาให้ตึงแล้วก็ตากแดดตากฝน ประมาณสัก 4-5 วัน แล้วก็เรามัน ปลดเชือกดูว่า มันตรงหรือยัง ถ้าตรงก็ใช้ได้ถ้ายังไม่ตรงก็ดึงต่อไปครับผม วิธีแก้ใช้เอ็นเบอร์เล็กที่ มีอุปสรรคก็คือ ถ้าหากเราเอามาทั้งม้วนกลมๆอย่างนี้ครับ ทั้งขดเขามาแบบกลมๆใช่ไหม เราเอาไปทำเลย เอาไปทำ คืน ทำบ่วงเลยนั้น มันจะทำให้ คอของบ่วงของเรามันจะงอลงเหมือนกับคอหักประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีแก้ของมันก็คือวิธีการดึงนี่ครับให้มันเส้นมันอยู่ตรงอย่างนี้ครับให้มันแข็งอยู่อย่างนี้ พอเส้นมันตรงแล้วเวลาเราใส่บ่วงแล้วมันจะโค้งมาพอดีครับคอมันจะไม่หัก และวิธีรักษาก็เราก็ใส่รังคลืน ที่มี ความแข็งแล้วก็สปริง แบบดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ตัวอย่างว่า รังคลืนที่ผมเอามาแก้จากที่ผม สั่งซื้อมาจาก ทาง YouTube ทางเฟซทั่วไปนี่ครับตามร้านที่ว่าในอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะใช้กับเอ็นเบอร์ใหญ่ แต่มัน ผม ไม่สามารถ ว่ามันจะรักษาคลื่นของเราให้เป็นวงและก็ ให้เป็นวงอย่างดีครับก็เลยผมต้องเลาะออกแล้วก็มาใส่กับ สายของ โทรศัพท์หรือสายเคเบิลโทรศัพท์อะไรสักอย่างนึงที่มีลวดอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูแต่อีกสักครู่นะครับ กล้องเลินกล้องเลิน เดี๋ยวนี่ไงนี่ อันนี้ผมแก้แล้วอันนี้ผมตัดเปลี่ยนแล้วนี่อันเก่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เก่าเพื่อนเอ้ยตั้งไหนเอ้ย
บางแวบาง